บ้านไผ่ไปไหนมา
บ้านเมือง
ไปหยังมาดู
นั่นหลวงตาเขียวแก่
ฮะไปหยังมาก่อน
แจกข้าว
แก้เขา
แจกเขาหลวงตาเขียวแจกเขา
แจกเขา
แม่น
ไปแจกซอยเพิ่นติ
เอากะซิงกะซอง
อืม
แล้วก็ไฟเนี่ยเนี่ย้
โอ เสือลาย <laughs> บอกป้าหน่อยเอาเสือเอาเสือลายมาให้มันแน่เสือลายแขนยาวอะ
ใจเย็น
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเนาะ
ป้าหน่อย
อยู่น่ะยื่นมองอันน้ำหน้ากากเอาไปว่างไว้เดี๋ยวนี้ กับลูกชิ้นไหมไปใส่มา
บ้านเนื้อเมืองเดี๋ยวสอง
เออบ่เห็นหน้าเห็นตาเว้ยมื้อนี้เล่นอยู่แถวบ้านไผ่คุณนายแม่ก็เลยมาแวะ เอาเสือกับลูกชิ้นมาให้แล้วแน่ถุงเสือกับลูกชิ้น
เอาไว้วะนี่
เออเอาไว้นั่งไหน
เอาไว้ไหนนี่
เสือกับลูกชิ้นอันว่างอยู่หั่น
เออเออเออปลากระกายได้เยอะไปเอาไหม
เออ มาแต่ใส่คอกแหลกแขกหลอด
ไปงานอุทิศส่วนกุศลหาคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
เอาช่วงสงกรานต์นี่เป็นไหนงาน
เออกะถือว่าโอโอโอ
เอานางแน่นางแน่นางแน่
ถือว่าโอ
ฮะ
โอ
คือว่างานต่อกันต่อกันแท้
หืม
คือว่างานต่อกันแท้
โอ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 นั่งได้เหรอพี่
โอ้เนาะ
สวัสดีครับวันนี้
คน คนบ่คือคนเนาะเงือดหลายพะนะ เออ
มาหอดถึง
มาฮอดเดินเติบแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว
มาจะไฟดิ
แต่มากับอันนี้ล่ะ
มาจะไฟ
มาตั้งแต่มื้อคืนเล่นอยู่แถวหนองคาย
อืม
แล้วก็วันนี้ก็จะไปบ้านไผ่มื้ออื่นก็สิไปแถวไหนจักหน่อยวันที่เก้าที่10 11นี่ก็สิไปแถวอัน บุรีรัมย์ศรีสะเกษ10กว่ามื้อพู้นน่ะบัดนี้
สิได้โง่มาโลดน้ำดำหัวบ่นี่
ก็ต้องเบิ่งมื้อก่อนหามื้อก่อน มันก็ต้องได้เฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะแนวเราเคยเฮ็ดเคยทำเดี๋ยวสิส่งซิกดอก ถ้าจะทำก็จะส่งซิก
มันขึ้นก็ไปบ้านน้อย
เออ ได้ยินนั่นไอ้วือมาอยู่ เพิ่นขี่รถตอดมานี่
อืม
เอ้า
เอามักเสียไหมวะ
ไปทางไหนพะนะ
มักเสียไหมเลย
ร้านนี้ว่าเขียงเขียงเพียงใดคนแล้ว
ว่าอั่นเอาบักกันแขกหลอดไปอยู่ตั่วพะนะไปซอยว่าซั่น
อืม
ไปซอยเครื่องเสียงพะนะ
ส่งเสื้อ
บ่มีส่งเลยใส่ซับผ้ายีนส์โลด อันนี้เสื้ออันนี้ดอกเสื้อเขาแถมดอกเอามาใส่เฮ็ดงานให้ใส่เฮ็ดงานเออนั่นเสื้อลาย
อันนี้ใส่อะไร อันนี้ปลานี่ปลาแห้งอ่ะ
เออ อันว่าสิเอาส่งมันส่งมันเขาพัดเอาไปซ้ำส่งลายอันชุดมันแหม
แม่นตั้งแต่บ่ใส่เสียไล่หมากะเฮาอยู่
เสียลายมา
ใส่เข้าไปมึงแล้วคนวันละไป
เสียลายแล้วใส่ใส่เสียลายแล้วก็ใส่อั่นหมวกคาวบอยด้วย
ใส่มือแรงนี่แหล้ว
เออ เสียอาบน้ำแหน่ล่ะ
เอาก็ว่าก็มาอาบน้ำดิขึ้นรถเพิ่นมาต่างหาก
เอออาบน้ำแต่งตัวให้มันหล่อๆแหน่หมาจั่งสิเห่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นหลายกล่องกล่องหนึ่งเพิ่นกำลังสิแห่อ้อมบ้านของเพิ่น
โอ้ เออ เอากินซะนั่นกินซะนั่นขนมครกกับอั่นลูกชิ้น
งานหลายเด้ติดงานเบิดเด้
หึ
เออ
ติดงานเด้นี่
โอ้ เออก็เบิ่งไปซั้นล่ะ
ติดงานเด้อ
น้ำจิ้มมันก็มีอยู่ในหั้นเดะ น้ำจิ้ม
โคกไปกินโคก
หือ ฮะ
ไปกินโคกน้ำ
โคกหยัง
อืมขนมโคก
โอ้
ก็ดีมีเบอร์แม่ไพ่บ่
เบอร์ให้บ่มีเลยนะผม
มีงานก็เฮ็ดไปล่ะ รับผิดชอบไป
โทรศัพท์ก็แห้งแล้วไปเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่
โทรศัพท์ก็เสียอ๋อ
ดูมันก่อน
อืม เจ้าของก็เฮ็ดตำแหน่ง หน้าที่เจ้าของมีก็เฮ็ดไป ซั้นตั่ว
มื้อนี้บ่ไปหาของสูงติ
ฮะ
ไปจั่งใดผมเที่ยงหลวงพ่อหนองผมก็จะไปเทศน์มามานี่แหม
เออ
บ่
คุ้มเชีย
โอ้
บ่บ่แม่นเบิดได้ติไข่มดแดงอยู่วัด
หลวง หลวงพ่อหนอมเลาเทศน์เป็นผู้หญิงรึผู้ชาย
หึ
ฮะ
อันเพิ่นเทศน์เรื่องอิหยังบุบ่ได้จำชื่อเรื่องแต่ว่ามันสิมีแม่กับลูกเถียงกันอยู่หั่น
แต่ว่าเลาสิเป็น เลาเป็นผู้หญิงรึเป็นผู้ชาย
เป็นลูกผู้หญิงแหล้วเนาะอิ๊วแต่ว่าโอ้บ่ได้ฟังจักเที่ยนี่แม่
ติ บ่ บ่ได้ยินเลาเทศน์จักเที่ยซั้นดอก
โอ้สุดยอดเลยเด้อผมบอกให้ว่าหาตัวจับยากดิโอ้บ่แม่นหาตัวพะนะหาพระเทศน์นี่จับยากคือกันแม่นางฟังเบิ่งคักๆ
โอ้ เป็นจั่งใด เลา อั่น เลาม่วนรึแม่น อั่น ม่วนญ้อนผู้อื่น
หืมการเรียนรู้ข้อลูกเกียนลูกแท่งของหลวงพ่อหนอม
เออเลาว่าเป็นอยู่ติเลาว่าเป็นอยู่ติ
บ่ธรรมดาเลยโอ้ย
ได้ยินแต่เลาจ่มให้คน
อ่อนฟ้อนบ่สุดเลยนี่แหละมันจังต้องออกจังซี่ตัวมันจังจังแม่นพระเทศ
บ่ แม่นบ่
แม่นบ่แม่เลย
ฮ้วย บ่แม่นสิ อั่น ฮะ บ่แม่นสินิมนต์มา อั่น ให้พ่อใหญ่สงกรานต์ซะบ่
เฮ้ย
สามธรรมาสน์
ผู้ใดเอาผู้อื่นผมสิบอกให้เลยบ่มีผม
บ่
อืม
เอา หลวงพ่อหนอมติ
แล้วผมสิไปบอกหลวงพ่อว่า
จอง จองหลวงพ่อหนอมเลยติ
หลวงพ่อให้อุปโลกคือรู้ว่าแต่งเป็นเรื่องขึ้นมาจำปาสี่ต้น
เอาจำปาสีต้น <laughs> ให้มาเทศน์อะ
แม่น
โอ้ เทศน์เรื่องจำปาสีต้น
แม่น
โอ
หลวงพ่อลงไหน
้ ให้เลาท่องไว้ติ
เออ แล้วหาไว้ให้เราไว้
คือยังหมอลำนี่แหม
เออรู้จักอยู่
เขาแจกก่อนกลางเด้
เออ
เฮ็ดแบบนี้อยู่
เอ้า พระเพิ่นก็มีงานดู๋ก็ญ้อนคือกันกับหมอลำนี่ล่ะ เลาว่าคันหมอลำมีงานดู๋พระก็มีงานคือกันกับหมอลำ เลายังเว้าอยู่นั่นเดะ
ผมบอกว่า
ยามเช้าก็พระเนาะยามแลงก็หมอลำ
พระเพิ่นมาจากบ้านไหนบุ
พระเพิ่นก็เทศน์ตอนบ่ายแหมถามสามารถถามธรรมาสน์
เพิ่นงานบ่ว่างจักเที่ยเพิ่นนั่นเพิ่นเลยออกมามามา
อืม
ฟังเทศน์
มาซอเมมาทางนอกเพิ่นเลยบอกเพิ่นมัน
คันงานแจกข้าวต้องมีสาม
อ่าพระอาจารย์ครับเพิ่นครับ
ต้องมีเทศน์สามธรรมาสน์
อืม
พระอาจารย์อันงานเพิ่นจังเดียนเจ้าว่าจังเดียนติดต่อกันมาซุมื้อ
ผู้ใดผู้อั่น องค์ใดล่ะครูเลา
โอ้มคุณมาแต่ทางไกลอยู่
เป็นหลวงเจ้บ่
อันมันจะออกแม่ผู้เหมือนบ่แม่นผู้แม่เด้
โอ้ ฮะ
แม่ผู้
แม่ผู้
โอ้ เป็น เป็นแม่ภูเป็นหลวงเจ้คือกัน
เรื่ององค์เจดีย์เว้าเว้าไง
เออ ทีมงานเพิ่นนั่นล่ะติ
พ่อ ครับ
อืม
เออ
ใบแท้พ่อเพิ่นว่าล่ะแม่พระนักเทศน์ที่ดัง
อื
กูไปเทศน์มาเบิ่งแล้วล่ะพะนะไปฟังเสียงเบิ่งสูงกูก็บ่ได้พุ่นล่ะ
ม เตะเข้าโกเจ้าของอีกแล้ว
เอาอีดีเด้บัดนี้ผม
เออ
ผมบ่ได้ฟังจับแบบว่าหลวงพ่อเทศน์จักเที่ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วคนบอกแล้วแล้วก็ได้ยินแล้วที่เพิ่นไปงานไปงานไปงานจังซี่เนี่ยหลวงพ่อไปไปเทศน์จังซี่นะ
เออ
มื้อนี้ก็เลยไปนั่งฟังเบิ่ง
อืม
เพิ่นเทศน์อยู่ไสอยู่งานนี่ติ
ผมผมว่า อยู่บ้านโนนเมืองครับ
อ๋อ
หมู่15บ้านหลวงตาเขียวที่อยู่นำเพิ่นนี่ล่ะหลวงตาเขียวที่เพิ่นบวชอยู่นำกันกับหลวงพ่ออยู่นำหลวงพ่อเนาะ
อ๋อ เออที่เลาให้เลขถูกดีดีนั่น
แม่นบัดนี้เพิ่นได้แจกเขาหาพ่อเพิ่น
อืม
บัดนี้หลวงตาได้ยินว่าหลวงพ่อว่านี่หลวงตาเขียวสิแจกเขาหา หาพ่อเรามึงไปบอกผมเพียงอันไปซอยแล้วตัวมัน
อืม
ผมก็เลยว่าหลวงตา ผมสิไปซอยดิ
อืม
เสียวจักบาทหลวงตาว่าจังซี่เนาะหลวงตา ผมบ่ว่าดิหลวงตาหรอกแม่ผู้อื่นแน่ใครหรอกเพราะตอนผมบวชอยู่หั่นมีหลวงตาเขียว กับหลวงพี่น้องเล่าน่ะหลานเล่าเห็นไหม
หลวงพ่อ อืม
โยมกันกับหลวงพ่อหนอมสี่องค์อยู่หั่น
อยู่นำกัน เป็นหมู่กัน เออ
บัดนี้เพิ่นก็เลยแจกเขามื้อนี้ล่ะ
โอ้
บัดนี้ ไปบอกกันที่แรกว่าจังซี่เด้บัดนี้
อืม
อันเออเอาเคียงกับไฟไปเด้อที่แรกบัดนี้เขาไปวัดอีมือหลังว่าเสียงเสียงอยู่บ้านเพิ่นจ้างเดียวเอ้าอยู่บ้านเพิ่นจ้างเดียวเอาแต่ไฟไปก็ได้เออว่าเป็นหยังหลวงตาผมผมเต็มใจไปซอยจังซี่นะ
อืม
บัดนี้มื้อวานนี่แหมสั่งคนเอิ้นคนบอกคนมาหาผม ว่าเอาเคียงเสียงกับไฟบัดนี้ผู้หนึงเอาเคียงเสียงไปตั้งไว้บ้านน้อยแล้วบัดนี้
อ้าว
บัดนี้พอตั้งไว้ปั๊บเมื่อคืนมาจากบ้านน้อยปั๊บผมขี่รถปิกอัพไปจอดพุ่นเลย
อืม
อืม
อยู่พุ่นเท่าเดียวนี่
อืม ไปช่วยเพิ่น
ไปซอยเพิ่น
ครับ
เอ้า แล้วจากบ้านน้อยอะ
มันจะมาน้อย
แม่น
โอ
เที่ยวเลย
้ เออ
แล้ววันที่สิบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืมปุ่นผู้ได้
ฮะ
เพราะ
จ้าง
ฮะ
อีปุ่นผู้ได้จ้าง
อีปุนปุน
อืม
ปุนปุนมาแต่ไสอะ
ว่ากับหลานสาวนั่นล่ะลูกนี่แม่ลูกพี่หน่อยก็ลูกสาวกับแม่
โอ้ ลุงศักดิ์
อันน้องฟาง
สะ ชเวงศักดิ์ทบุญเนี่ย
แม่ก็เลยเขามาหาเขาเมื่อคืนนี่เขาก็เลยว่า
อ๋อเออ โอ้ อีปุ่นเงินหลายเดะเงินเฟ้อเด้ออีปุ่นน่ะ
บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าก็คือเฮ็ดจั่งใดให้มันดีให้มันม่วนจั่งซี้แหม
เออแม่น เจ้าของเฮ็ดให้มันม่วนเขาสิให้ดอกเงิน
แม่น
เขาบ่แพงดอก
ซื้อไฟมามันซื้อไฟมาเป็นตานั้นอยู่เหลี่ยมยุบยาบยุบยาบของมันอยู่
เขาบ่ขี้ถี่ดอกซุมนี้เขา เขาบ่ขี้ถี่ดอก อืม ซุมนี้
อยากได้แต่คอมนี่แหละ
อืม
อยากได้รถเอานั่นไปเปิดใส่น่ะมันจังสิแล้ว
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
คอมไสคอมก็ยังซื้อให้แล้ว
คอมมิวนิสต์แม่นบ่ได้แล้วคอมมิวนิสต์แม่นบ่คอมพิวเตอร์เด้
สิเอาคอมหยังอีก
เว้าเว้าสู่ฟังหลวงพ่อให้ว่าได้ไปแย่ไข่มดแดง
คอมมิวนิสต์ หืออย่าบอก
หลวงพ่อบ่อยู่แขกเราเป็นลักเอาแต่ไข่มดแดง
มื้อนั้น บ่แม่นโอ้แนวอยู่นำบริเวณนอกอะ
เออ แนวใด
บัดนี้
คันเพิ่นหวงห้ามก็อย่าไปเอาของเพิ่นเด้อ
มื้อนั้นเพิ่นไปบ่ได้ห่วงห้ามเด้แม่
บ่ได้มาถามเราเว้าซื่อ
มื้อนั้นเพิ่นได้ผักหวานมาให้
อย่าว่า ว่าจั่งซี้แหม เอา อั่น ผมสิ อั่น แหย่ไปแล้วผมสิก้อยมาสู่กินดอกว่าจั่งซี้
บ่ก้อยดอกผมแย่ไปสองเที่ยแล้วอย่าปากเอ้าหลวงพ่อหลวงพ่อกินยาบ่นี่นี่มันเลยเราอยากดีได้กันเราอยาก
ก้อยไปสู่ ก้อยไปสู่เลากินโลด
ได้ได้ผักหวาน
<coughs> ผมแหย่มาแล้วผมสิมาก้อยอยู่วัดพู้นล่ะสู่กินว่าซั้น <laughs>
ได้มาก็สิห้วยใส่ใส่ใส่ไปเอิ้นคมมาดูมีผักหวานแล้วสิว่าเลยล่ะ
เอาพี่น้อง ฟังคลิปนี้บัดนี้ มันสิเบิดแบตพอดี แขกหลอดสาธยายเรื่องหยังฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หือ อืม
แขกหลอดมาพอดี แม่ก็เลยมาถามข่าวว่า
มามากินโคกนำกัน
เออ งานคือสิหลายคักเนาะ
ห้วย
เออ งานบ่ บ่หวาดบ่ไหว
คิวบ่ว่างจักมื้อ
รับงานคิวบ่ว่างเลยแม่นบ่
อืม
โอ้ โพดโพบักโมบักแตง
หาหมอ
เออ เติมน้ำมูกน้ำมันไว้นั่นล่ะได้เงินมาก็ดาย อย่าเอาไปใช้แนวบ่ดีเดะ
สาวน้อยเป็นเพียงก็ยังบ่สู้เด้นี่เอาอย่างงั้นน่ะ
เออ
หือ
ดังกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงพู้นติคมจวด
ดังแล้วก็เปิดอะ
โอ้ โพดโพอีหลีว่ะ
คันมื้อใดบ่เวอร์ใหม่ก็บ่ดังดอก
เออ เอาเฮ็ดให้มันดีมันได้ เรามันเหลือเราก็แบ่ง เราก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้ท่าซ่อมแซม
ครับ
ค่าเติมน้ำมงน้ำมันเฮ็ดไป เราเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเฮ็ด
ได้มาก็ซื้ออันนั้นอันนี้ไว้
เออ
เออซื้อไฟซื้อนั่นซื้อนี่แหน่
เพื่อบ้านเพื่อเมืองมันดีแล้วล่ะ เอา ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
อืม
อย่าเจ็บอย่าจน แขกหลอดก็ได้ เอา ไปง่ายมาง่าย สะดวกสบาย ช่วยพี่ช่วยน้อง
อยู่ดี
ให้เป็นคนรู้ผู้ดี
อยู่ดี
อืม
กินดี
กินแซ่บ
กินแซ่บกินนัวไปง่ายมาง่าย
เออเออ
กับพี่กับน้องพะนะพะนะ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย อยู่ดีมีแรงตลอดไป
อืม
คันฝันดีบอกแม่เด้อ
หือ
ผู้ใด
อืม
โอ้ฟันดี
ใกล้งานพ่อใหญ่สงกรานต์แล้วฝันดีๆเด้อฝันดีๆเด้อ
เมื่อคืนนี่สิ ไปนอนสิฟังแต่บ่ฝันดอก
เออ
นอนอยู่เฮียนหลวงตาเขียว
อืม
กับที่ต้องที่ต้องเอาผมขึ้นไปนอนเทิงเฮียนนะ
อันใดมันดีก็เฮ็ดไป อันใดบ่ดีก็เลิกราไป
บัดนี้ยามมื้อเช้าหลานสาวอันเพิ่นก็เลยมามาถามนะว่าไอ้บรรลุหลานเลยบ่กล้าขึ้นไปนอนเทิงหันเด้บัด
บ่
ผมก็เลยวาจั่งซี้บ่เรื่องผมน่ะอยู่ดีกินดีนอนไสก็นอนได้บ่ได้ยากกับผู้ใดดอก
ขนาดบ้านเขาเขายังบ่กล้านอน
อืม
บ่
อันพวกนั้นอันบ่ให้ปลุกต้องให้ใกล้กันดอกดอก
อืม
ไปไงมาไงนอนหลับฝันดีนะครับ
อืม อืม
หลับตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเขาเจ้าไปปลุกออกมาเปิดเชียงแต่เช้า
เอาเอาเอาให้อยู่รอดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนส่ำนั้นก็พอแล้ว เบิ่งดูแลเจ้าของไป
ทำไม
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ทำไมแต่เคียงเสียงได้ยากจังเนาะ
ซอยพี่ซอยน้องไป เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่มื้อแลงจั่งพ้อกันเด้อพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
โมบักแตงจวด บึ้ม พะนะ
เอามาโหลดเถาะเอามาโหลดเถาะบ๊ายบาย
มาโลดเถาะมาโลดเถาะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ มื้อแลงพ้อกันใหม่.